เราเจอว่าคอมเมนต์มัน positive comment อ่ะมันเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันกำลังบูมเนาะ คนคนเขาก็บอกว่าคุณหมอมือเบา เราก็เลยตัดสินใจเลือกมาที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ Siam Loft Clinic เนาะ วันนี้ตัดสินใจมาดูดไขมันครั้งแรกก็จะเลือกที่แขนแล้วก็หน้าท้องค่ะ ก็อย่างส่วนขาเนาะเรายังพรางหุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาแบบไปเที่ยวทะเลเราก็อยากแบบจะโชว์แขนโชว์ท้องอะไรอย่างงี้บ้างอะค่ะ ก็เลยเลือกตัดสินใจทำแขนกับท้องก่อน ก็หาข้อมูลสักพักเลยค่ะ พักใหญ่ๆเลยประมาณ สามสี่ เดือนเนาะเออไปดูตามรีวิวใน Facebook แล้วก็ค้นใน Google ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเราเจอว่าคอมเมนต์มัน positive comment อ่ะมันเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันกำลังบูมเนาะคนคนเขาก็บอกว่าคุณหมอมือเบา เราก็เลยตัดสินใจเลือกมาที่นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรีวิวกันนะคะ